นครเวสาลี เลื่องลือถึงความงามของนางอัมพปาลี ด้วยทรัพย์สมบัติอันล้นเหลือ และเรือนร่างที่ใครก็ปรารถนา แต่ในค่ำคืนที่แสนเงียบงันเสียงหัวเราะที่เธอสร้างเพื่อผู้คน ก็ไม่อาจกลบเสียงถอนหายใจอันว่างเปล่าของเธอเองได้ เธอได้ยินเรื่องราวการมาเยือนของพระสมณโคดม ผู้ที่ถูกเรียกว่า พระพุทธเจ้า ผู้ซึ่งให้แสงสว่างแก่โลกดวงใจของอัมพปาลีเต้นรัวอย่างประหลาด ราวกับสายลมที่พัดผ่านเข้าไปในวิหารที่ถูกทิ้งร้างมานาน เธอตั้งใจจะไปเฝ้าพระองค์ เพื่อถวายอาหาร และทูลเชิญเสด็จ แม้ผู้คนรอบข้างจะกระซิบกระซาบว่า นางโสเภณีไม่สมควรเข้าใกล้ผู้บริสุทธิ์เช่นนั้น แต่แรงดึงดูดภายในนั้น แรงกล้าเกินกว่าจะต้านทาน เมื่อเธอมาถึงสวนมะม่วงอันร่มรื่น ที่นั่นมีแต่ความสงบเงียบ แตกต่างจากเรือนของเธอที่เต็มไปด้วยเสียงอึกทึกครึกโครม โดยสิ้นเชิง เธอเห็นพระพุทธองค์ประทับอยู่ใต้ร่มไม้ อัมพปาลีทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าพระพักตร์พลันทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเคยภูมิใจ ความงาม ทรัพย์สิน อำนาจ กลับกลายเป็นเพียงเปลือกนอกที่แตกสลายไปในพริบตา น้ำตาแห่งความสำนึกผิดเริ่มไหลริน เธอสะอื้นหนักจนร่างกายสั่นเทา มือทั้งสองข้างกำดินแน่น ราวกับต้องการขอโทษทั้งผืนโลกต่อชีวิตที่เธอเคยดำเนินมา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเฝ้าดูความทุกข์ระทมของเธอด้วยความเมตตา ไม่มีคำตำหนิ ไม่มีคำตัดสิน มีแต่ความเข้าใจอันไม่มีขอบเขต ในที่สุด พระองค์ก็ตรัสคำสั้นๆ อันทรงพลัง ดูกรออัมพปาลี ผู้ใดเห็นโทษในสิ่งที่ล่วงแล้ว และปรับปรุงแก้ไขไตนอ ผู้นั้นชื่อว่าเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คำพูดเหล่านี้เป็นเหมือนน้ำทิพย์ที่ชะล้างจิตใจอันเป็นบาปของเธอ ความรู้สึกผิดที่หนักอึ้งก็ถูกแทนที่ด้วยความหวังอันบริสุทธิ์ อัมพปาลีเงยหน้าขึ้น มองพระองค์อีกครั้ง ด้วยสายตาที่เปียกชุ่ม แต่เปี่ยมด้วยศรัทธา เธอตัดสินใจในทันที ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์โปรดรับสวนมะม่วงของข้าพระองค์ไว้ เพื่อเป็นที่พำนักของหมู่สงฆ์เถิด นั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่สำหรับอัมพปาลี ผู้ซึ่งพบแสงสว่างในเงามืดที่สุดของชีวิต